ผลิตภัณฑ์โฟรีได้เริ่มต้นการเดินทางข้ามทวีปจากประเทศไทย สู่ดินแดนแห่งเกษตรกรรมที่สำคัญของโลกอย่างประเทศอียิปต์ที่นี่เกษตรกรจำนวนมากเผชิญกับความท้าทายทั้งเรื่องคุณภาพของดินต้นทุนการผลิตที่สูง และปัญหาการดูแลผลผลิตให้คงคุณภาพได้ตลอดฤดูกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฟาร์มแตงโมซึ่งต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อเกษตรกรอียิปต์ได้เริ่มทดลอง ใช้ผลิตภัณฑ์โฟรีพวกเขาก็ได้ค้นพบถึงความแตกต่างที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย และสารเคมีการฟื้นฟูสภาพดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีชีวิต และที่สำคัญคือแตงโมที่ได้มีคุณภาพดีขึ้นสดแข็งแรง และให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอมากกว่าเดิม สิ่งที่สร้างความพอใจให้กับเกษตรกรไม่ใช่เพียงผลผลิตที่เพิ่มขึ้น แต่คือการแก้ปัญหาได้จริงในระยะยาวโฟทรีไม่ใช่เพียงแค่ทางเลือกชั่วคราว แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความมั่นคง และความยั่งยืนให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ในอียิปต์ การเดินทางของโฟทรีในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการส่งต่อผลิตภัณฑ์ แต่คือการส่งต่อโอกาสและความหวังจากเกษตรกรไทย สู่เกษตรกรอียิปต์และต่อยอดไปยังเกษตรกรทั่วโลกที่กำลังมองหาคำตอบเพื่อการทำเกษตรที่ดีกว่า